สวัสดีค่ะ แม่บุญหลายฟืมทองค่ะ ก็มีลูกค้าเพิ่นคอมเมนต์ไว้ว่า อยากเบิ่งตอนเอาเครือหูกใส่เขา แม่บุญหลายฟืมทองก็จัดให้ตามใจลูกค้าเนาะค่ะ เชิญรับชมกันได้เลยจ้า นี่ก็คือช่างของทางร้านแม่บุญหลายฟืมทองเด้อค่ะ ช่างเพิ่นกำลังเก็บเขาฟืมอยู่ค่ะ ฟืมที่เพิ่นเก็บอยู่นี่ก็คือ 35 หลบยาว 102 เซนค่ะ นี่คือวิธีเอาเครือเข้าเขา เขาเข้าเครือเด้อค่ะ จะเป็นลักษณะจั่งซี้ล่ะค่ะ นี่ทางร้านก็จะเอิ้นว่าวิธีเก็บตะกอค่ะ เพราะว่าเก็บตะกอก็จะเอาเส้นด้ายสอดเข้าไปในตัวหนอนนั่นค่ะ แล้วก็เก็บแบบนี้ล่ะค่ะ คอยเก็บเทื่อละเส้นละเส้นค่ะ เก็บ เอามือแหย่เข้าไป แล้วก็ยัก ยักหนึ่งสองค่ะ แล้วก็คล้อง ยักหนึ่งสอง แล้วก็คล้อง ใส่ไม้บักปานค่ะ นี่ค่ะคือตัวหนอนค่ะ ทางร้านเอิ้นว่าตัวหนอนค่ะ หนอนค่ะ พอปิ้นขึ้นมาแล้ว คือกลับด้านขึ้นมาแล้วเนาะค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ล่ะค่ะ ก็จะเก็บง่ายค่ะ เพราะว่าก็จะเป็นคู่ไผคู่มันอยู่ค่ะ เป็นเส้นไผเส้นมันจ้ะ ก็จะเอามือล้วงลงไปจั่งซี้ล่ะจ้ะ แล้วก็มายักใส่ไม้เก็บตะกอ ยักหนึ่งเทื่อ สองเทื่อค่ะ ยักหนึ่งเทื่อ สองเทื่อ ส่วนทางด้านนี้เนาะค่ะ ชมค่ะ นี่ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆของช่างค่ะ เพิ่นก็จะมัดไม้เก็บตะกอไว้แบบนี้ค่ะ เพื่อว่าบ่ให้มันไปถ่วงทางหน้าค่ะ แล้วก็หาแนวมารองศอกไว้เพื่อบ่ให้มันเจ็บจ้ะ ก็จะรองไว้เพื่อสะดวกสบาย